ครับ
เออพี่ก้อยพี่ก้อย
นั่นไง
เออ โอเคปะ
ได้ยัง
โอเคแล้วไป
โอเคอ่ะไป
อ่ะอ่ะทั้งคู่นี้มาร่วมเปิดต้นคริสต์มาสสวยงามมากเป็นไงคะวันนี้
ครับผม
ใช่ครับก็ ตอนแรกที่รู้ว่าเออเป็นต้นคริสต์มาสแบบรักรักโลกก็สงสัยว่าอุ๊ยจะเป็นยังไงเขาจะทำออกมาได้ยังไงเนี่ยแล้วพอมาเห็นก็สวยงามครับพอเปิดไฟแล้วยิ่งสวยเลยใช่รู้สึกว่าเป็นต้นคริสต์มาสแบบ แบบที่มองแล้วสบายใจครับเพราะว่ารักโลกไม่ทำลายสิ่งแวดล้อม
สิคะ
ครับก็รู้สึกเป็นเกียรติและก็ตื่นเต้นที่สยามดิสคัฟเวอรี่ได้เชิญเราสองคนมาเปิดต้นคริสต์มาสนะครับผมก็อย่างที่บอกเป็นต้นไม้รักโลกก็อยากให้ทุกคนรักโลกด้วยนะครับผมเพราะว่าโลกที่เราอยู่อยู่กับเราเราจะได้แบบว่า happy มีความสุขนะฮะ
อืมแต่ใครจะต้องแบบว่ามาถ่ายลงถ่ายรูปได้อะไรยังไงที่ไหนวันไหนอะไรบ้าง
อืมก็งานนี้นะครับ SustainableLivingXmasTree สองพันยี่สิบสี่ นะครับก็จัดที่ SiamDiscovery นะครับก็จะเป็นการเอาต้นคริสต์มาสมาตั้งเพื่อต้อนรับเทศกาลคริสต์มาสนะก็จะตั้งไว้ถึงวันที่ ห้า มกราเลยตั้งแต่วันนี้นะครับก็มาถ่ายรูปมาแวะแบบเรียกว่าอะไรเช็คอิน
อ๋อ
มาเช็คอิน
ใช่ครับ
มาถ่ายรูปหรือว่ามาช้อปปิ้งก็ได้หรือมากินข้าวก็ได้มีครบทุกอย่าง
ซึ่งเราซึ่งเราทั้งคู่ก็ไม่พลาดอยู่แล้วได้ไปกี่ช็อตเมื่อกี้นี้ต้องเช็คอินด้วยเออ
เมื่อกี้ได้เข้าไปข้างในด้วยครับ
อ่ะ
ใช่แอบขิงไม่รู้ว่าเอ่อคนอื่นๆที่มาจะได้เข้าไปข้างในหรือเปล่าแต่ว่าเราได้เข้าแล้ว
หนูมันก็น่าจะเข้าได้นะแค่เดินเข้าไปเองเห็นไหม
หนูก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาเปิดได้เข้าหรือเปล่า
เขาไม่น่าจะปิดนะ
อ่ะปีใหม่เราไปไหนคะทั้งคู่ข้ามทำงานข้าม
<laughs> อ๋อ
ปีเลยไหม
เขาเรียกว่าเราไปแจกความสุขให้ทุกคนนะครับผมใช่
ก็คือทำงานข้ามปี
<laughs> ร้องเพลงไง
เออ
<laughs> ใช่เดี๋ยวเราเออเราก็จะอยู่เขาน์ดาวน์กับทุกคนครับ
ใช่ครับ
ก็คือข้ามปีพร้อมๆกับคนไทยเนาะ
ใช่แล้วข้ามปีไปด้วยกัน
เขาดาวร่วมกันมากี่ปีแล้วคะ
น่าจะสิบแปดปีแล้วฮะ
โอ้
เออ
นับนับนำไว้ก่อน
โอ้ย
ก็คือจองไปสิบปีสิบแปดปี
<laughs> ที่จริงก็ปีที่สี่ครับรู้จักมาสี่ปีแล้ว
อ่า
อ่า
เป็นเป็นยังไงบ้างคะมีคนเขาดาวด้วย
ไม่ <laughs> เป็นยังไงก็ไม่เหงาดีครับเออเมื่อก่อนอาจจะต้องอยู่บ้านเหงาเหงานิดนึงไม่นอนก็ หาอะไรทำครับแต่ว่ามีคนเขาน์ดาวน์ด้วยแล้วก็ดีครับ happy ดี
อ่า
ปกติเราเราเริ่มชินไหมกับการทำงานข้ามปี
อ๋อ
เราอยากจะแบบพักผ่อนไปเที่ยวอะไรอย่างนี้บ้างไหม
จริงๆก็อืม ถ้ามีงานก็ทำดีกว่าครับ
อ๋องาน พักผ่อนไปที่หลังไปเที่ยวที่ไปที่หลัง
เอางาน เอาเอาเอางานก่อน <laughs> ก็ได้ครับเผื่อแบบว่าเออเราไปพักปุ๊บงานจะไม่จ้าง
เออนี่แค่นี้ก็งานแน่นๆแล้วนะ
เออทุกวันนี้งานแน่นแล้วนะ
<laughs> ก็ ก็เอ่อถือว่าเราได้เราก็อยากจะแบบอยู่กับแฟนๆด้วยไงครับเราจะได้แบบอยู่ด้วยกันเพราะว่าบางคนก็อาจจะแบบเขาน์ดาวน์แล้วก็ไปเที่ยวต่อเลย ซึ่งส่วนผมก็ต้องดูก่อนว่าเขาน์ดาวน์เสร็จแล้วจะไปไหนต่อหรือเปล่า
โอเค
อืม
ค่ะพี่ซีค่ะเห็นว่าจะมีเดบิวต์
ใช่ครับผม
ประกาศแล้วเนาะ
อะไรยังไงบ้าง
แค่ประกาศก็คือทำลายแตกแล้วอะเออยังไงบ้าง
ก็ ก็จริง ๆก็ตื่นเต้นมากฮะ แล้วก็รู้สึกกดดันไม่นิดมากอยู่ <laughs> เพราะรู้สึกว่ามันเหมือนแบบเป็นศิลปินแบบ feel แบบเต็มตัวเนาะแต่เราก็มองว่าเราก็ยังเป็นศิลปินตัวเล็กๆ
อ่า
น่ารักน่ารักของเราเราฝึกร้องไปหรือว่าทำแล้วก็มีความสุขอะไรเงี้ยในสไตล์เพลงที่เราอยาก present ออกมา ไม่ว่าจะเป็น เอ็ม วี หรือตัวเพลงครับผมก็รู้สึกตื่นเต้นนะครับผมก็ในวันที่สี่นี้ก็น่าจะได้ดูพร้อมกันทุกคน
เรียกว่านับเวลาถอยหลังเลยใช่ไหมพี่
แล้ว ใช่ก็
แค่อาทิตย์หนึ่งเนาะใช่ไหมประมาณนั้น
ใช่แล้วก็ตัวที่ปล่อยวิดีโอก็เป็นไม่ค่อยได้ใส่คอนแทคก็ลองใส่ดูเหมือน เอ ไอ เลยอ่ะเออแต่ก็สนุกดีสนุกดีฮะรู้สึกเป็นภาพที่แปลกตา
อ่า ความแบบว่ากลมกล่อมแล้วเราเลือกคัดสรรมานานมากซิงเกิลเดบิวต์เนี่ยพี่ซีเป็นยังไงบ้าง
จริงๆผมเซอร์ไพรส์ไปแล้วเอ้ยอยากเซอร์ไพรส์ทุกคนนะฮะแล้วก็ทำท่านี้ไปแล้วหลายคนก็บางคนก็เห็นว่าเดาชื่อเพลงถูกแล้วด้วย <laughs> ฮะแล้วก็จริงๆเรารู้สึกว่าเพลงแนวนี้ยังไม่ค่อยมีที่ตลาดตลาดในเมืองไทย
อ่า
ทุกคนน่าจะเซอร์ไพรส์ครับผมในแนวเพลงหรือว่าดนตรีครับผม
มันยังไงบ้างคะมันยังไงบ้างมันเป็นยังไงความแปลกใหม่ที่จะเซอร์ไพรส์ทุกคน
มันยังไง
เออ
เดี๋ยวเราฟังดีกว่าไม่อยาก spoil แต่รับรองว่าหลายสิ่งหลายอย่างเป็นสิ่งที่ไม่เคยทำไม่ว่าจะเป็นตัว เอ็ม วี หรือว่าการร้องเองครับผมหรือว่าดนตรีเองอะไรเงี้ยครับผมก็อยากให้ทุกคนติดตามแล้วก็เปิดฟังกันเยอะครับผมเมื่อกี้เดินเข้ามาเขาบอกว่าเพลงเพราะมากยังไม่ทันปล่อยเลยใช่ครับเพราะมากครับเพราะมาก
ยังไม่
แล้วเราให้กำลังใจไงเพราะว่าเขาเห็นเขาเป็นแบบว่าซิงเกิลแรกของเขาแล้วเออ
ในฐานะศิลปินรุ่นพี่
อ๋อก็นี่แหละ
อุ้ยรุ่นพี่พี่นิว
<laughs> พี่นิว
พี่นิว
น้องซ
พี่นี่
ี
มันเขินใช่
ไม่เอา
น้อง
ไหม
ไม่เอาไม่เอา
ซี
มันไม่ชินใช่ไหมมันไม่
หนูเรียกวันเดิมเรียกวันเดิม
ไม่เอาอะไม่ไม่ได้
ชินที่แบบ
น้องซี
เลยครับนี่แหละเฮียจะได้เข้าใจความรู้สึกผมแล้วว่ามันตื่นเต้นนะ
เออ
ใช่แต่ก็เอ่อดียินดีกับเฮียด้วยครับที่จะปล่อยซิงเกิลแรกแล้วอีกเอ่อไม่กี่วันเองจริงๆก็ฟังเพลงไปแล้วแหละครับเรียบร้อยแล้วแต่ว่ายังไม่เห็น เอ็ม วี
เออ
แล้วก็กับคอนเซปต์ที่ปล่อยมาที่เฮียใส่คอนแทคก็ว้าวเพราะว่าวันถ่ายอะผมไม่ได้อยู่ด้วยผมไปทำงานที่อื่นครับเลยไม่รู้ว่าโอ้ยเฮียใส่คอนแทคด้วย
เออ
ซึ่งแบบว้าวใช่คิดว่าแฟนๆก็ไม่ค่อยได้เห็นเนาะเฮียไม่ค่อยได้ใส่ออก
ไม่ได้ใส่เลยเนี่ยนะเป็นครั้งแรกที่แบบที่แบบปล่อยแบบจริงจังที่ใส่คอนแทค
ครั้งแรกเลย อืมใช่จริงๆจะถามว่าให้คำแนะนำอะไรไหมก็ก็ไม่ <laughs> ก็ไม่นะครับเพราะว่าไม่ไม่มีอะไรต้องแนะนำอยู่แล้วอ่ะ
ใช่เราก็แบบ present ในแบบสไตล์ของตัวเองครับผมก็อยากให้ทุกคนรอติดตามจริงๆก็มีเพลงอื่นที่อยากจะปล่อยแล้วอ่ะนึกออกไหมเข้าใจ
อ้าว
feel หนูแล้วอ่ะ
เข้าใจ
ปล่อยเพลงนี้แล้วอีกเพลงนึงอยากให้ทุกคนได้ฟังต่อแล้วแต่เรา
อยากจะออกเลย
อืม
ลองฟังเพลงแรกก่อน
เพลง
อยากจะปล่อย
จริงๆแล้วอ่ะที่แบบว่าหนูไม่ได้ไปวันที่แบบถ่ายเพราะว่าแบบว่าอยากจะแบบเซอร์ไพรส์ทีเดียวหรือเปล่า
เซอร์ไพรส์ที่อ๋อ
เออเซอร์ไพรส์ที่แบบเห็นออกมาว่าเออ เฮียแต่งยังไงอะไรยังไง
จริงๆก็จริงๆอยากไปนะครับอยากไปดูแต่ว่าเพราะว่าแบบที่ผ่านมาอย่างเงี้ยเวลาของผมอ่ะเวลาถ่ายหรืออะไรเงี้ยเฮียก็จะเห็นก่อนหมดเลยครับเห็นก่อนผมอยู่แล้วแต่ครั้งนี้เฮียไม่น่าจะได้ดูก่อนใช่ไหม
ครั้งนี้ไม่ได้ดูก่อนไม่ได้ดู
นี่ไงครั้งนี้แหละเดี๋ยวหนูจะไปแอบดูมาก่อนแล้วจะมา
เก็บไว้รอดู
spoil คืนบ้าง
อย่างเราได้ฟังได้ฟังคนคนแรกเนาะที่เพลงของพี่ซีมันเริ่มติดหูคุ้นหูเริ่มแบบว่า
<laughs>
ร้องได้ยังอะไรเงี้ย
ครับ คิดว่าแฟนๆฟังแล้วร้องได้แน่นอนครับมันเอ่อเรียกว่า ถามว่ามันยากไหมเฮียว่ายากไหม
ยาก <laughs> ยากแต่ก็ไว้ดีมากฮะเราชอบไว้มันเป็นแบบฟังแบบได้เรื่อยๆไม่ว่าคุณจะไปฟังที่ไหนได้หมดเลยขับรถฟังฟังในห้องน้ำหรือว่าแบบว่า ให้คนที่รักฟังอะไรอย่างนี้
หนูฟังไปกี่รอบแล้วฟังก่อนคนอื่นไปกี่รอบแล้ว
หลายรอบแล้วครับ ฟังตั้งแต่เป็นเสียง demo ยังเป็นเสียงเฮียก็ฟังแล้วเรียบร้อยครับ
อย่างตอนเราออก พี่ซีเขาก็ปั่นให้เรา support นะพอ
<laughs> ปั่น <laughs> ครับ
ไป
ปั่นเออเออ
ปั่น
มันเทรนมันเทรน
เอออ่ะแล้วพอพอเพลงพี่ซีออกแล้วแล้วเราจะยังไงดีคะ
ก็ ปั่นช่วยปั่นอยู่แล้วครับแล้วก็เดี๋ยวจะเอ่อเรียกว่าเอามาร้องด้วย
อ่า
สักวันหนึ่งครับ
อยากจะถามหนูเหมือนกันว่าร้องยากไหม
อืม
เราต้องไปแกะต้องไปแกะหนู
ต้องแบบ ยังไม่ได้ลองฝึกจริงจังแต่ว่าเดี๋ยวในอนาคตก็อาจจะได้เห็นหนูร้องกับเฮียด้วยแต่ว่า
เออ
ฟังของเฮียก่อนครับ
นี่คือจองไว้แล้วนะเขาจองจองเพลงลูกครึ่งแล้ว
ใช่จองแล้วครับจองไว้ว่าเดี๋ยวหนูต้องร้องด้วย
จอง ใช่ลองด้วยเต้นไปด้วย
เต้นไหมไม่รู้ครับแต่
เดี๋ยวเดี๋ยวพอวันที่ปล่อยอะค่ะจะนัดกันไปนั่งดูด้วยหรือเปล่า
ในวันที่สี่ใช่ไหมฮะ
วัน
ในวันนั้นหนูน่าจะยุ่งหนูน่าจะอยู่ญี่ปุ่น
สี่ สี่หนูไม่อยู่สิครับผม
เออ
ใช่เพราะว่าคอนเสิร์ตหนูวันที่หก
อยู่ญี่ปุ่น ใช
งั้นงั้นพี่ซีก็ต้องไปด้วยหรือเปล่าได้ไปดูด้วยกันที่นู่น
่
กำลังคิดอยู่เหมือนกันว่าเป็นไลฟ์ที่ญี่ปุ่นดีไหมหาทีม production แป๊บ
อ่า พูดแล้วนะ
เออนุนิว
พูดพูดพูดไว้ก่อน
นุนิว production ไหม
<laughs> เดี๋ยวคิดก่อน
<laughs>
อยากไปอยู่เหมือนกันเพราะว่าญี่ปุ่นอากาศดี
อ่าอ่ะงั้น
อยากไปเดทที่ชิบูย่า
กำลังหนาวๆเลยอืม
เออ
เอาเพลงครับเพลงเพลง
อ่ะ งั้นอัปเดตเลยค่ะความพร้อมของการไปญี่ปุ่นเนาะของหนูเป็นยังไงบ้างใกล้แล้ว
ครับ อ๋อใช่ใกล้แล้วครับ <laughs> ก็เอ่อตื่นเต้นเพราะว่าเหมือนจะได้แบบ เข้าสู่ Dreamcatcher อีกครั้งเราจะได้ล่าฝันอีกครั้งแต่ว่าไปล่าที่ญี่ปุ่นคราวนี้แล้วก็เอ่อสเกลจะลดลงมาเยอะพอสมควรเลยครับเตรียมเพลงที่ แฟนคิดว่าแฟนๆรู้จักแล้วก็ชอบไว้แน่นอนครับ
เพราะมากครับ
เพลงไหนอ่ะ
นะ
ชอบมาก
ก็ ที่ฟังตอนเช้า
อ๋ออืม
หนูหนูอยากให้เฮียไปด้วยไหมคะเพราะเฮียเขาก็มีแผนนะอ่ะญี่ปุ่นอากาศดีอะไรเงี้ยเขาอยากไป
มา spoil ผมไปครับผมไปไป
อ่ะเฉลยแล้วนะ
อ้าว
ไปไป แต่ก็มีงานวันที่สามไง
อ่าแต่ก็ไปแน่นอน
ไปวันที่หก เพราะคอนเสิร์ตหกนี่
ไปวันที่หก กี่โมงครับ
ก็ก่อนหนูโชว์บินห้าชั่วโมง
อ๋อนึกว่าจะมาหลังโชว์
<laughs> ถ้าหลังโชว์ไปทำไม
มาหลังโชว์แต่ว่าไปเดทที่ชิบูย่าแน่นอน
<laughs> ไม่
โอ้จริงๆญี่ปุ่นมันคนเยอะมากฮะตรงนี้ไปทั้งบ้านดีกว่าผมถ้าผมไม่ไปแล้วผมน่าจะเหงาอะ
อ่าอันนี้
อืม
คือจริงจังแล้วใช่ไหมอันนี้คือพูดจริง
พูดจริงมันหน้าตาไม่น่าเชื่อถือแล้ว
ทำ ทำไม
ไม่ก็เขา spoil ไงเออ
<laughs> ก็แบบเหมือนเฮียหลอกอ่ะ
ไม่บอกไม่รู้
อันที่ขออนุญาตถามอ่ามีการต้นสังกัดออกมาว่าเรามีแฟนคลับไปลุกล้ำพื้นที่ส่วนตัวค่ะ
อ๋อครับผมครับ
อ่าอันนี้เรามองเรื่องนี้ยังไง
เซอร์ไพรส์เหมือนกันครับเพราะว่าเห็นมีคน ดี เอ็ม มาแล้วก็ส่งมาอะไรเงี้ยครับผมเห็นแวบๆก็รู้สึกเอาจริงถ้าให้พูดตรงรู้สึกแย่นะ เราไม่รู้ว่าสาเหตุมันคืออะไรแล้วก็หมายถึงว่าต้นคลิปมันมาจากใครหรือว่าไปดูดคลิปมาหรือเปล่าอะไรเงี้ยเราก็สืบดูแล้วก็คุยกับพี่ออฟอยู่คุยกับทนายอยู่แล้วก็เหมือนล่าสุดก็มีอัปเดตนะครับผมว่าคุยกับทางโรงแรมแล้วก็ เหมือนจะทางทนายได้ได้วิดีโอมาแล้วกล้องวงจรปิดมาแล้วอะไรเงี้ยที่ล่าสุดที่ผม
เรารู้ไหมเราเราพอจะทราบไหมว่าเป็นใครเป็นจากไหนอะไรยังไงอ่ะ
ไม่ไม่รู้ไม่รู้ฮะแฟนคลับก็ช่วยแท็กมาเหมือนกันครับผมแต่จริงๆเราก็ตรงนั้นมันเป็นผมเล่นฟิตเนสเนาะแล้วแบบมองอีกมองเห็นก็เหมือนเป็นล็อบบี้แต่มันมืดๆไงแต่ข้างล่างมันอาจจะมองเห็นมากกว่าอะไรเงี้ยใช่
ตอนนั้นเราเราแบบเราต้องระมัดระวังมากกว่าเดิมไหมคะพี่ซี
คิดว่าต้องระวังมากกว่าเดิมฮะผมเพราะส่วนตัวเราก็ไม่ชอบเหมือนกันเรารู้สึกว่ามันเป็นพื้นที่ส่วนตัวเราก็เป็นอยากได้ space อะอย่างที่เคยบอกกับทุกคนอะไรเงี้ยแล้วเรารู้สึกว่า ภาษาที่เขาใช้มันก็ดูแบบแปลกๆอะไรเงี้ยมันฟังแบบว่าไม่ลื่นหูอะไรเงี้ยไม่ว่าจะเกิดกับผมเองหรือว่าตัวหนูเองหรือว่าทุกคนเองฮะทุกคนก็ต้องการพื้นที่ส่วนตัวอะไรเงี้ยครับผมเพราะมันเป็นแบบ private zone อะไรเงี้ยไม่งั้นไม่งั้นต่อไปเราก็รู้สึกว่าก็กล้ากลัวที่จะทำอะไรเราทำอะไรผิดวะเราไม่ได้ทำอะไรผิดซะหน่อยอะไรเงี้ย
ตอนเราตอนเราเห็นคลิปอะเราตกใจไหมว่าแบบหลุดไปได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ย
ตอนเราเห็นคลิปตกใจไหม ตอนแรกก็ตกใจฮะแล้วก็พอไปอ่านคอมเมนต์ก็ยิ่งตกใจแล้วก็เหมือน มันภาษาแบบอักษรนะเนาะเราไม่รู้ว่าไหนเรื่องจริงอันไหนเล่นหรืออะไรมันก็มี หลายอย่างครับ อ่าน่าจะเป็น inter fan อะไรเงี้ยครับผม ก็ฝากด้วยฮะถ้าดูคลิปนี้อยู่ก็อย่าทำเลยหยุดทำดีกว่า
อย่าตามเลยเนาะ
อย่าทำเลยไม่ดีหรอกครับ
ใช่ไม่ดี
ไม่ดีนะอ่ะอัปเดต fan meeting หน่อยดีกว่าของพี่ซี
เครียดอีกเครียดอีกแล้ว
เออ
<laughs> fan meeting วันที่ยี่สิบห้ามกราครับผมยี่สิบห้ามกราครับผมก็เลือกเพลงใกล้จะเสร็จแล้วครับผมก็ออกเลยเป็นธีม See You the Party Party แต่ละอย่างก็จะมีความสนุกที่แตกต่างกันไปก็เปิดบัตรวันที่เจ็ดธันวาคมนะครับผมก็ที่ไอคอนสยามรับรองว่าสนุกแน่นอนถ้าบัตรหมดก็จะพิจารณาว่าจะเปิดอีกรอบหนึ่งไหมนะครับผมแต่ก็จริงๆก็อยากสมมติทั้งหมดสองรอบถ้าเรารู้อะ เราก็อยากเปิดสองรอบแต่เราไม่รู้ไงเออครับผมก็ฝาก support ด้วยก็น่าจะเป็น fan meeting แบบ first time ของผมด้วยที่แบบว่า สนุกและ enjoy ในแบบสไตล์ของตัวเองก็ฝากด้วยครับ
อ่ะให้พี่อ้อนๆหน่อยได้ไหมอ่ะแบบอยากจัดรอบสองอ่ะ
เออ อยากสองรอบ
อ้อนๆหน่อยอ่ะเออ
อยากจัดรอบสองก็ฝากด้วยครับ มองหน้าหนูก่อน
ฮะ
อ๋ออ้อนอย่างนี้ก็ฝากด้วยนะครับก็อยากจัดสองรอบครับผมก็อยากให้ทุกคนแบบว่ามีความสุขแล้วก็
อ๋อ
enjoy แล้วก็มาเก็บความทรงจำด้วยกันนะครับผมรับรองว่าสนุกแน่นอนครับผมเพราะว่า เราอาจจะมีอะไรที่แบบเซอร์ไพรส์หรือเปล่า เพราะผมคิดกิจกรรมเองด้วยแล้วชอบกิจกรรมนี้มาก
ว้าว
อ่าเดี๋ยว
แต่หนูไม่น่าชอบหรอกกิจกรรมเนี้ย
อ้าวทำอะไรอะสวดมนต์เหรอ
หนูยังไม่ เฮ้ยน่าสนใจนะ
เออ
สวดมนต์สักสิบห้านาที
ไม่น่าสนใจ <laughs> ในเป็นมีนั่งสวด
เดี๋ยว
ไม่ได้สวด
มนต์เหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้เดี๋ยวให้พี่ซีไปเรียนรู้ความอ้อนจากหนูมาแล้วครั้งหน้าให้มาอ้อนอีกรอบ
มนต์ อยู่มาสี่ปีก็ยังอ้อนไม่เป็นเลยอ่ะ
แต่เมื่อกี้เฮียก็ทำได้ดีนะครับหันมามองหน้าหนูแล้วก็หันไปอ้อนนะงงเลย
แต่ แต่มันก็เกรงๆไงมันไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์มันหนูอ่ะ
อ่ะ
เวลาหนูอ้อนหนูร้อยเปอร์เซ็นต์ไง
แอบถามเลยเตรียมของขวัญคริสต์มาสให้กันหรือยัง
โอ้ ยังไม่ได้คิดเลยฮะวันคริสต์มาส
อืม
วันคริสต์มาสเราอยู่ไหน
ยี่สิบห้าหรอ ทำอะไรนะ
ยี่สิบห้าธันวา ทำสักอย่างเนี่ยแหละฮะแต่มีอะไรทำ
แต่เราก็ลอยกระทงด้วยกันครั้งแรกมาแล้วเนอะแต่ที่ไม่ได้ลอยมาคริสต์มาส
ลอยกระทงโอ้
อ๋อใช่ไม่ได้
ก็ต้อง
นานนะ
เรามาหลายปีแล้วครับส่วนปีนี้คริสต์มาสเอ่มของขวัญเหรอ
เออยังไงคะ
มีไหมครับ
อยากได้ไหมล่ะ
มีไหมนี่ขอหรือถาม
ขออ่ะ <laughs> ถ้าเฮีย <laughs> จริงๆก็เอ่อได้หมดเอ่อเฮียให้ผมเยอะแล้วจริงๆไม่ต้องให้ก็ได้ครับ
หนูบอกไม่อยากได้แล้วเพราะได้ครบหมดแล้ว
ไม่ต้องให้ก็ได้ครับ
เป็นคนที่ดีก็พอแล้ว
ใช่
อ๋อโอเค ส่งมาไม่บอกเลย
อ่าต่อ
อ่าหมดแล้วเนาะ
เอาหมดแล้วเหรอครับ
โอเค
เอาหมดแล้วอยากสามต่อเลยฮะมี
อ่าอยากกลับต่อได้เลย
อ่ะอยากถามพี่อะไรไหมอยากถาม
พี่ๆลอยกระทงกับใครครับ
อ่า
อุ้ย
อันนี้ถามหรือขิง
แรงมาก
ฮะ
อันนี้ถามหรือขิง
ถามจริงๆที่ผ่านมา
ที่ผ่านมาเหรอคะ ไม่มีใครจะไปเหมือนบ้านนี้ล่ะ
แล้วคริสต์มาสมีคนให้ของขวัญไหมครับอ้าว
โอ้ย
เอาแล้วเขาดาวปีใหม่เขาดาวกับใครครับเนี่ย
ก็น่าจะ
เฮ้ย
นี่ไงได้ไหม
ดูนะหยอกเล่นนะหยอกเล่นนะ
แกงมาก
อ๋อ
ครับ
ฮะ
อวยพรปีใหม่
อ่าได้
อ๋อ
ไม่พอเลยเหรอ
อ๋อโอ้ยคนปีใหม่เลยฮะ
เออเดี๋ยวตัดเดี๋ยวก็เผื่อไม่
หรือว่าไว้ใกล้
เออ
เลย
เผื่อใคร
ๆเลย
ก็ได้ครับ
ไม่เผื่อใครเผื่อใครหยุดก่อนไงหยุดก่อนหยุดหลังก็มีอวยพรปี
อ่าเผื่อ
อ๋อเขาอยู่ก่อนอยู่หลัง
ใหม่
อืม
ปีเออใกล้ๆปีใหม่ไม่ไม่มาหาแล้ว
มามา
เผื่อ
อ๋อมา
อ่ะ
เออมามามา
เผื่อว่าไม่เออเผื่อไม่ไม่
มา
เผื่อบางช่องเผื่อบางช่อง
อยู่ไงครับ
เผื่อบางช่อง
เขาแบบว่า
อ่าแบบว่าพี่พี่
หยุดก่อนหยุดหลัง
หยุดก่อนอ่
บางไม่อยู่
อ๋อได้ครับผม
า
อวยพรปีใหม่สองพันยี่สิบห้าครับผม ครับก็ปีสองพันยี่สิบห้านี้นะฮะก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนะฮะอย่างที่ผมบอกทุกปีก็อยากให้ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับแล้วก็เจอแต่พลังบวกเจอสิ่งบวกๆในเข้ามาในชีวิตนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญก็ตั้งใจทำงานนะครับผมแล้วก็ใครหวังอะไรก็ขอให้ประสบความสำเร็จนะครับ
อืมครับปีใหม่อะไรใหม่ๆใช่ก็ขอให้ทุกคนที่เจอกับอะไรใหม่ๆปรับก็ขอให้ปรับตัวเข้าได้กับสิ่งนั้นในเร็ววันนะครับแล้วก็ขอให้เจอแต่สิ่งดีๆขอให้ เจริญเจริญยิ่งขึ้นไปเลยทุกคนเลยครับสาธ
สาธุ
เจริญพุรครับผม
โอเค
โอเคค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อินเสิร์ตนะคะ
ขอกล้องเราก่อน